ครับสวัสดีครับเป็นรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวเหรียญสิบบาทหายากนะครับซึ่งเป็นเหรียญสิบบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปเข้าเรื่องราวสาระดีๆของเหรียญ เรามาขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เหรียญสิบบาทนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ลักษณะของเหรียญโดยทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสี ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาท ตัววงขอบนอกนะครับ จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ลวดลายของเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงกลางเหรียญจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวา มีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้าย มีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้า เรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญจะมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวนาราม ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ จะมีอักษรเบลซึ่งหมายความว่าสิบ เบื้องล่างนะครับจะมีเลขบอกราคาว่าเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิกนะครับ โดยมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวานะครับ จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายนะครับจะเป็นปีพุทธพุทธศักราช ที่จัดทำเหรียญว่าพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้ครับเป็นวันที่ สิบสาม กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งประกาศใช้เหรียญสิบบาทแทนธนบัตรฉบับละสิบบาทนะครับ ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยอดจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพันเหรียญนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินมานะครับตามหน้าเว็บไซต์ หรือว่าตามร้านรับซื้อต่างๆราคาประเมินมาอยู่ที่เหรียญละเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ซึ่งเป็น ถือว่าราคาไม่แพงยังไม่สูงนะครับ เนื่องจากว่ายอดผลิตมาค่อนข้างจะเยอะ นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้แล้วครับ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไว้เลยนะครับ ที่สำคัญท่านจะไม่พลาดข้อมูล เกี่ยวกับคลิปที่เราอัปเดตให้ทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ